คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นความชอบส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องคนเหนือดวง Channel นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่เจ็ดเดือนสี่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากนะครับกดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งไว้รอด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ แนวทางการเสี่ยงโชคจากคนเหนือดวง Channel นะครับ แนวทางที่คนเหนือดวง Channel ให้นะครับ จะเป็นแนวทางใช้สำหรับเสี่ยงเสี่ยงโชคนะครับ หวยฮานอยปกติแล้วก็หวยฮานอย วี ไอ พี นะครับ เลขที่จะให้นะครับเป็นแนวทางชุดชุดเดียวกันนะครับ ทั้งสองฮานอยเลยนะครับ แนวทางวันนี้บ้างนะครับ แนวทางฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี วันที่เจ็ดเดือนสี่นะครับ มาดูว่าให้ตัวไหนไว้นะครับ ผมให้วิ่งลูดสามและสี่นะครับสองตัวนะครับสามและสี่นะครับ ตัวเน้นบ้างนะครับ ตัวเน้นผมให้ตัวไหนนะครับ ผมให้สาม สอง สาม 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 สี่ แล้วก็สาม เจ็ดนะครับ ชุดแรกนะครับ ชุดที่สองนะครับ ผมให้สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ แปด แล้วก็สี่ เก้านะครับ เลขสองชุดนี้นะครับ ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ให้ไปกลับบนล่างทั้งสองฮานอยเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ให้เน้นวิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับ คนเหนือดวง Channel ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องคนเหนือดวง Channel นะครับ โชคดีในการเสี่ยงโชคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ชอบแนวทางที่ผมให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ